ไอซ์ อภิษฎาแชะภาพคู่หนุ่มหล่อเคลียร์ข่าวเมาส์เมาอ่อยเศรษฐีเหนือกลางผับ เรียกว่ามีรายชื่อนะครับติดอยู่ในข่าวฉาวอักษรย่อนางร้ายตลอดสำหรับนางร้ายหน้าสวยครับอย่างไอซ์ อภิษฎาเครือคงคา และเมื่อไม่นานมานี้ครับมีข่าวเมาส์ที่เธอถูกชี้เป้าจากชาวเน็ตครับ หลังมีเพจดังเพจหนึ่งออกมาแฉว่าไปเที่ยวสถานบันเทิงแห่งหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่ และพอเมาก็เดินไปชนแก้วกับหนุ่มหล่อโปรไฟล์ดีดีกรีเศรษฐีภาคเหนือที่มีแฟนแล้ว ล่าสุดนั้นสาวไอซ์ อภิษฎาครับก็ได้โพสต์ภาพคู่กับหนุ่มหล่อพร้อมกับได้ระบุข้อความครับว่าไปเชียงใหม่มีน้องรักดูแลทริปนี้ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองได้ดี ซึ่งภายหลังนั้นครับก็มีแฟนๆได้เข้าไปคอมเมนต์ถามถึงกระแสข่าวลือดังกล่าวว่าเป็นจริงหรือไม่ โดยได้ถามว่าจริงตามข่าวเหรอน้องไอซ์ ซึ่งงานนี้ครับทางสาวไอซ์ อภิษฎาก็รีบออกมาชี้แจงครับว่าเนี่ยรุ่นน้องค่ะสนิทกันมานานแล้วค่ะ รวมถึงคนที่สาวไอซ์ถ่ายรูปด้วยก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ confirm อีกเสียงว่าผมก็อยู่ด้วยกันกับพี่นะทำไมข่าวบอกว่ามีคนอื่นมาชนแก้วหรือมาคุยด้วยเนี่ยแล้วก็นั่งกันอยู่หน้าบาร์ไม่ได้เต้นกันด้วยไม่รู้ว่าข่าวไปงานได้ไง เรียกว่าออกมาเคลียร์ชัดครับพร้อมพยานปากเอกแบบนี้หวังว่าข่าวเมาก็คงจะเป็นแค่ข่าวลือโคมลอยนะจ๊ะ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ